รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
และน่ารักก็
เขาน่ารักกว่าตัวเองตั้งเยอะ
วันนี้เราเดินแบบแบบเด็กๆ
นี่นี่แอปแล้วหรือแอปแอปแอปพิการนะลูก ไม่ได้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการปากว่ามือถึง
มาถึง
ทุกวันอังคารบ่ายสองช่องห้าแล้วก็วันนี้ที่เราแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เพราะว่า เราน่ารัก
อย่าใช้คำว่าเราดีกว่า
ใช้คำว่าเรา
เขาเขาน่ารัก ส่วนเธออะ
ทำไมหรอ
น่ารักเอาไปทิ้ง เออ
<laughs> ไม่ใช่เราแต่งตรงนี้เราต้องการที่จะมาต้อนรับแขกรับเชิญของเราที่น่ารักแอ๊บแบ๊วตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงเข้าสู่ช่วงแบบว่าวัยทองเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่ผ่าน
ผ่านแล้ว
เลยไปนานมากแล้ว แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นแอปแบลตัวแม่เลย ยังไม่อยากบอกจนเบรกนี้ต้องเป็นเบรกหน้า
ใช่แต่ว่าตอนนี้เรามีเคล็ดลับแบบว่าให้คุณมา
มาฝากคุณพ่อ
อย่างนี้เลยเออ
ต้องบอกมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ถูก ในช่วงอะไรนะ
คันไม้ ช่วงคันไม้
คันมือ อยู่บ้านนี้ต้องทำตัวเรียบร้อยหน่อยนั่งให้มันดีๆหน่อย
เขาก็นั่งดีๆตลอดอยู่แล้วนะ
นั่งไข่โผล่ตลอด
ไข่โผล่อะไรฉันปิดอยู่ในกล่อง
เออใช่ฉันก็ลืมไป
เธอนี่ เธอ
วันนี้เรามีภารกิจนะ
หิวเลยอะ
ทำไม
อยากจะป้อนสักสองคำเลยได้ไหมแต่ว่า แกะไม่เป็นนะสิเฟีย
มานั่งแกะทีละใบสองใบมันไม่ถนัดเขามีเทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคการแกะเปลือกไข่ของญี่ปุ่นเออคุณผู้ชมทำอย่างนี้เราได้มาแล้วเราก็เอาใส่ไป Tupperware เรียงไปให้สวยงามและขนาดภาชนะ Tupperware ที่เราเลือกเนี่ยก็ควรแบบแน่นๆพอดีไข่ประมาณนี้หลวมๆนิดหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำลงไป สำหรับแบบถ้ามานั่งแกะทีละฟองนี่ไม่ไหว
ฉันขอมีส่วนร่วม
เธอชอบเขย่าไข่ใช่ไหม
ต้องเขย่าไข่อย่างนี้หรอ
เขย่าซ้ายขวาอย่าขึ้นลงนะจ๊ะเขย่าซ้าย
เขย่าแล้วเพลินมากเลยอะ
เขย่าซ้ายขวาอย่างนี้เขย่าไป
แล้วไงเขย่าปุ๊บแล้วไง
แล้วเปลือกมันก็จะร่อนออกมาไง เขย่าไปแป๊บนึงลอกมาเอ๊ะโอ้ยเขย่าจนเมื่อยไม่หมดเลยอ่ะ
พูดมาก
ฉันว่าแกนสมองฉันสั่นแล้วอะ
พี่ดูสิเขย่าจนน่ากินเลยอะเฟียส
ไม่ใช่เขาให้กินไข่นี่
ไข่สวยมากเลยอะ
แบบนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งปอกทีละใบเน้นย้ำว่าต้องต้มให้สุก
จริง
อย่าเป็นไข่ยางมะตูมเพราะเขย่าแล้วไข่ยางมะตูมนี่เหลวมาอย่างนี้เลยเออ
ใช่ อุ้ยเก่งจังเลยอะ
เนี่ยเอางี้ดีกว่าในขณะที่เรากำลังบริโภคไข่กันอยู่เพราะว่าเป็นของโปรดของเธอเราจะไปหานึ่งเจอแล้วก็ไม่แบ่งด้วยนึ่งเจอฉันไม่ได้กิน
ใช่ ใช่ น้องเจอฉันรู้ว่าเธอชอบไข่
ฉันไม่อยากจะกินหรอก
อืม
เจอ เจอไปไหนอ่ะ เจอเจอหน้าจอ
อ้าวเจอหน้าจอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเจอหน้าจอนะคะ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกันค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเทรนด์ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้าฮ่าฮ่าฮ่าปีนี้เทรนด์อะไรมาแรงสุดๆค่ะ แต่สำหรับน้องเจอแล้วนะคะ ต้องขอยกให้เทรนด์งานแต่งงานค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เพราะว่ามีหลายคู่มากค่ะ โดยเฉพาะเหล่าดารานะคะ ที่เขาฮิตแต่งงานกันมากที่สุดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรีบแต่งกันจังเลยนะคะ แต่เอาเป็นว่าเราลองไปถามความคิดเห็นของเหล่าดารากันเองดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะลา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 เทรนด์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะคะเอ่อในส่วนของเทรนด์ที่มาแรงสุดๆเนี่ยจะเป็นเทรนด์เรื่องของงานแต่งงานสำหรับดาราสำหรับตัวพี่ดุ๊กเนี่ยอยากจะเอ่ออวยพรคู่ไหนเป็นพิเศษ
ครับ จริงๆก็หลายๆคู่นะครับที่ที่มีความรู้จักคุ้นเคยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับน้องแอปซึ่งเป็นเหมือนน้องสาวแล้วก็เป็นคู่รักที่ปิ๊งปังกันในรายการที่พี่ผลิตแล้วก็อาจจะเป็นคู่ของคุณป๋อซึ่งในลักษณะที่คงจะต้องบอกว่า รู้สึกดีกับป๋อที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาสองคนนี้ขึ้นมาลุยช่วยเหลือคนไทยในภาวะน้ำท่วมนะครับก็อยากให้คู่นี้เนี่ยมีความสุขแล้วก็ได้ได้รับสิ่งดีๆตอบกลับ
ในช่วงปีนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องการแต่งงานเนี่ยมาแรงสุดๆเลย พี่เกดมีความรู้สึกยังไงบ้าง โดยเฉพาะในกลุ่มดาราเขานิยมแต่งงานกันมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่ที่อยากจะอวยพรที่เราเคยทำงานด้วยนะก็มีมีคู่พี่พี่เอพรทิพย์กับพี่ป๋อ
อืมค่ะ
คือผมทำงานพี่เอสองเรื่องแล้วอยากจะอวยพรให้ อ่าชีวิตคู่น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเพราะผมเชื่อว่าเขาน่ารักอยู่แล้วเพราะผมเคยเห็นเขาอยู่ด้วยกัน
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างกับเทรนด์ที่ดาราฮิตแต่งงานในปีนี้บ้างคะ
จะว่าสงสัยปีนี้จะเป็นปีมังกรทอง ที่แบบว่าอาจจะเป็นปีที่เลิกดีมากๆ เพราะจะเห็นว่าเมษาพฤษภาคนแต่งพรึบจริงๆอะค่ะ
และอยากจะอวยพรให้คู่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีคู่พี่ชายกับพี่วิกกี้เนาะเพราะว่ารู้จักพี่ๆทั้งคู่อยู่แล้ว ก็อยากจะให้พี่ชายกับพี่วิกกี้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีชีวิตคู่ที่ยืนยาว
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างกับเทรนด์ดาราที่แต่งงานมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ไปลูกแค่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
เอาความจริงแล้วผมว่ามันมันไม่มันไม่ได้เทรนด์หรอกนะครับผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนเริ่มรักกันจริงจังมากขึ้นและเหมือนกับว่าเรื่องความรักเนี่ยซีเรียสมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็คบกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอดีมาลงเอยที่ปีนี้มั้งครับ
พี่หลุยอยากจะอวยพรให้ใครเป็นพิเศษคู่ไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
วิกกี้แล้วกันครับวิกกี้กับพี่ชายพี่ชายนะครับเพราะว่าคู่นี้น่ารักจริงๆครับเขาเหมาะสมกันจริงผมว่าดีแล้วครับ
คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าน้องเจ๋อเนี่ยขออวยพรคู่รักทุกคู่นะคะให้มีความสุขแล้วก็รักกันตลอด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 ไปนะคะตลอดทุกปีเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของช่วงเจอหน้าจอแล้วค่ะคุณผู้ชมพบกันใหม่ในวันอังคารหน้ารับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันแบบนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้น้องเจอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วลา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  ลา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 